สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว คำเตือนนะคะ ทางช่องนะเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขนะ ประกอบการพิจารณานะคะทุกคน ให้เพื่อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ รอบที่ผ่านมาสาวลาวของเราเนาะ นี่ไงได้นี่นะทุกคน ได้หนึ่งจ้ะ รอบต่อไปทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่ลงอีกแล้วนะเนี่ย รอบนี้ก็อาจารย์เดานะทุกคน ไปตามใบทุกคน นี่ อ่ะทุกคน คนประมาณนี้แหละ ที่จริงไปแค่หกหางเอง แต่เราแบบเติมอันนี้เข้าไป คิดว่าจะนะคะทุกคน ก็คือถ้าที่จริงก็เจาะแค่สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดเท่านั้นเองนะคะสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ แค่นี้เอง หกหางเท่านั้นนะคะ มีสองหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดสองนะทุกคน มา ไม่รู้จะหมู่หรือจ่านะคะทุกคนอาจารย์เดานะวันนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ลงแล้วเนี่ย แต่ก็ลงอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ ขอให้โชคดีนะทุกคน ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะทุกคนนะ ขอให้โชคดีค่ะ